ที่นครศรีธรรมราชนะครับจับแล้วหนึ่งรายนะครับผู้ต้องหาบุกรุกป่าสงวนแห่งชาติเขาข้าวจังหวัดนครศรีธรรมราชแค่เห็นอยู่เนี่ยนะครับในขณะที่ผู้ว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชสั่งการให้นายอำเภอตั้งคณะกรรมการสอบสวนกับนั่นผู้ใหญ่บ้านแล้วก็อยู่ในพื้นที่พันธุ์พืชซึ่งไม่รู้เรื่องนะครับเตรียมพร้อมเต็มออกหมายจับผู้กระทำผิดเพิ่มเติมโดยกรณีที่มีผู้กระทำความผิดลักลอบบุกรุกตัดโค่นต้นไม้ขนาดใหญ่ในเขตพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติเขาข้าวป่าสงวนแห่งชาติป่าคลองกรุงยั่นรอยต่อระหว่างอำเภอทุ่งสงและอำเภอบางขั้นนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งทำให้เกิดเป็นกระแสข่าวที่อยู่ในความสนใจนั้นนะครับล่าสุดพลตำรวจตรีสมหมายซื่อต่อตระกูลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชเปิดเผยว่าพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจทุ่งสงได้ออกหมายจับผู้ต้องหาแล้วจำนวนหนึ่งรายนะครับก็คือนายธวัชเกร็ดคออายุ สี่สิบสาม ปีในคดีบุกรุกป่าสงวนแห่งชาติป่าเขาข้าวซึ่งผู้ต้องหาให้การสารภาพนะครับและพร้อมเตรียมออกหมายจับผู้กระทำความผิดคนอื่นๆต่อไปนะครับ
นั่นแหละค่ะส่วนการดำเนินการในเขตพื้นที่ป่าของอำเภอทุ่งใหญ่ค่ะทางในอำเภอทุ่งใหญ่แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้รวมกันทำบันทึกตรวจยึดพื้นที่คืนกรณีที่มีผู้บุกรุกไปแผ้วทางพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าคลองกรุงยันพร้อมกันนี้ก็ได้มีการยึดรถแบ็คโฮของกลางเอาไว้กันนะคะเพื่อที่จะใช้เป็นหลักฐานต่อไปโดยนายอภินันท์เพือกพองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะท่านก็ได้มีการเปิดเผยนะคะว่าจากการลงพื้นที่ไปสำรวจความเสียหายภาคพื้นดินของเจ้าหน้าที่ป่าไม้เนี่ยค่ะก็พบว่ามีการบุกรุกในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าเข้าข้าวอำเภอทุ่งสงเนี่ยจำนวนแปดแปลงด้วยกันเนื้อที่รวมเจ็ดสิบสี่รายค่ะส่วนในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าคลองกรุงยันอำเภอทุ่งใหญ่เนี่ยมีจำนวนสี่แปลงด้วยกันเนื้อที่ห้าสิบรายรวมทั้งสองแปลงก็จำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบสี่รายค่ะนอกจากนี้ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชก็สั่งการให้นายอำเภอตั้งคณะกรรมการสอบสวนกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่แล้วเมื่อที่พี่บางอูว่าและว่าพรือไม่รู้นะถ้าพบว่ามีความผิดนี่แหละค่ะก็ต้องดำเนินการทางวินัยด้วยพร้อมข้อความร่วมมือพี่น้องประชาชนที่ทราบข้อมูลก็สามารถจะไปแจ้งได้เลยที่ผู้ว่าราชการจังหวัดโดยตรงนะคะไปฟังเสียงผู้ว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
อืม อืม
อืมก็ต้องสอบสวนกันต่อไปว่ามีผู้ที่เกี่ยวข้องเลยไหมนะคะเพราะว่าทำขั้นใดไว้ช่วยเลยทีเดียวนะคะ
อืมครับ ครับ